สครับด้วย กากกาแฟค่ะ กากกาแฟผสมน้ำมะนาวนะคะ ช่วยให้หน้าดูกระจ่างใส ลดเลือนจุดด่างดำ แก้ฝ้า นี่คือเคล็ดลับผิวหน้า ขาวใสนะคะ ขัดเบาๆ นวดวนเบาๆนะคะ สครับริมฝีปากก็ได้ค่ะ ช่วยให้ปากชมพู ขัดวนนะคะ เป็นวงกลมเบาๆ แล้วก็พอกทิ้งเอาไว้ 5-10 นาทีค่ะ เป็น กากกาแฟนะคะ พร้อมด้วยน้ำมะนาวค่ะ ขัดได้นะคะ ทั้งใบหน้า เข่า ข้อศอก หรือวงแขนค่ะ ใต้วงแขน ก็จะช่วยผลัดเซลล์ค่ะ พอเราขัดเอาไว้นวดวนเบาๆนะคะ ทิ้งเอาไว้ 5-10 นาทีนะคะ แนะนำทำอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งขึ้นอยู่กับสภาพผิวหน้าของแต่ละคนค่ะ ถ้าคนไหนมีผิวหน้าที่แห้ง ก็เปลี่ยนจากน้ำมะนาวเป็นน้ำมะขามเปียกพร้อมด้วยนมสด หรือน้ำผึ้งก็ได้ค่ะ นี่เคล็ดลับปากชมพูอมชมพูนะคะ หน้าหนาวก็ไม่แตกค่ะ ส่วนของเราเป็นผิวหน้าที่มันค่ะ เป็นคนผิวหน้ามัน ก็จะเป็นสครับน้ำมะนาว อาทิตย์ละ 2 วัน แล้วก็เว้นไปอีก 1 วันนะคะ ก็จะทำแบบเป็นสครับน้ำมะขามเปียก แล้วก็ นมสดค่ะ เพื่อช่วยบำรุงผิวหน้าให้ชุ่มชื้น ลดริ้วรอย เพื่อนๆทำตามได้นะคะ ขอบคุณค่ะ